หมากลี้ไฟ
โอ้เล่นจังซี่ข่อยกับบ่ชนะจักเทื่อแล้ว ให้ข่อยย่างก่อนนี่
หมาก
เอายางเที่ย
เออเอาเอาลองเบิ่งเอา
เอาเต้น
ยางเจ้าเนี่ยคือบ่เต้นเนี่ยเนี่ย
เต้น
หมาก
เนี่ย
หมากลี้ไฟอ่ะ
โดดไปในในเลย
บ่กล้าเข้ามาแล้วมากเนี่ยเล่นหยังก็ได้เอาไป
มากล้าแล้วเนาะอันนี้มากล้า
กิน
หนี
นี่
หนีหัวซุกหัวซุนไปอีกมากเนี่ยเอา
ไปห้อง
เอาคือบ่กินสองเขาฮอดได้ลุง
มาอย่าอย่า
อ่
ใส่บ่ได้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 สองบ่ได้สองบ่ได้
สองเขาฮอดเลยแล้วเสียบ
า
เมื่อกี้นี่บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไป
ได้
ต่อกันเฮาต่อกันไป
ต่อกัน ไปต่อกันห้อง
เริ่มกดดันแล้วพ่อใหญ่อะ
โอ้ เริ่มกดดันแล้ว
กดดันตัวดูดออก
ไปเฮาไป
ไปห้อง
เอ
นอกตา
เออ
อ
เห็นบ่
เห็นเห็น
ไป
โอ้ย
เล่น
ขากิน
เลยนะ
เอาฮอดเลยเอาไปเขา
เฮ้ยเฮ้ยจะต่อเฮ้ยจะต่อเฮ้ยจะ
ต่อ
เอาแล้ว
เขาดิ
ต่อเฮ้ย
จอบแล้วจอบแล้ว
เขาเขา
จะต่อเฮ้ย
จอบแล้วจอบแล้ว
เขา
ต่อ
จอบ
มา
แท้ละ
มา
เอ้ยต่อแท้
เอ้ย
โอ้ยอย่าขู่
ละ
ต่อ
นะ
เอ
เออ้
ยไป
เอ้ยวุ่น
บึ้มบึ้มมาแล้ว
บุ้ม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 บัวมา
วุ่นแล้วมาแล้วมานี่ เอ้
เออกันได้เห็น
ย
บุ้มบุ้ม
วัดอ่ะ
เอ้
บุ้มบุ้มบุ้ม
ย
เขามาได้เดียว
บุ้มบุ้มต่อต่อต่ออีกไปบุ้มบุ้ม
เออเออเอาเอาเอาบุ้มบุ้มบุ้ม
บุ้ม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 
บุ้มบุ้ม บุ้มบุ้ม
เอ้ยบุ้มบุ้มเอ้
เออบุ้มบุ้ม
ย
พี่
บุ้มบุ้ม
กินอีก
โอ้โห
ปึ๊บ
โอ้
เขาฮอต
ปึ๊บ
หนี
นี่นี่
เอา
ปึ๊บ
กินหนึ่ง
อย่าอย่าครับอวมอย่า
กินสามเลยเขากินเลย
อย่าอวม
กินตัวหนึ่ง
ไปกินดิ
ก็สื่อบื้อเดี๋ยวอะ
แม่นบ่อวม
แม่นแล้ว
มันไปนั่นบ่อวม
เออแล้ว
แลก
เออ
แต่เจ้า
ก็ไม่ใช่เดินมาแลกก็
แลกเนาะ
เออ
แลกจังไดฟรีคือเก่าหั่นล่ะ
แลกวะ
เดินมาแลกนี่ไหม
ฟรีคือเก่าหั่นล่ะ
เดี๋ยวมาแลกนี่สิ
เออฟรีคือเก่าหั่นล่ะ
เออ
มานี่สิ
เออ
บ่แม่นตัวนี้แม่มานี่ไหม
ฟรีคือเก่าหั่นล่ะ
เออเนาะแม่นบ่
โอ้ยจะเป็นอ่อนเนาะ
โอ้กินโอ้ยมึงไปวิ่งมา
บูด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 มันเดินฮอตไปแล้ว <laughs> วูดวูดไปไหนวูดวูดจ้องใหญ่เลยเออ
เบิ้ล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 ไปใส่เบิ้ลเบิ้ล
เออไปสายงอนอะไปสาย
เอ้าตันทางเจ้าของ
เออ
ตายเลยเนาะ
เอ๊ะเดือดเรื่องใจ
ชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะแล้วตานี่ชนะแล้ว
เอ้ยวัฒนะจังไหนขัน้
โอ ย
เอ
สิเฮ็ดแม่วอม
เอา
ขันเทียนแม่เจ้า
อ
พอพอพอลูกพอพอ
ย้อนไข่ย้อน
เอ
เอาไปจับนี้
พอ
ไข่
เอา
อ
พอพอพอ
นั่น
เจ้า
ให้โอกาสเลยดิ
บุรตาบุรตาบุรตาทองตาผู้หญิงเสีย
โอกาสให้โอกาสนี่
เออ
เขามาเลย
อยู่ข้างนอกเลยเห็นดีจัง
เออเจียง
ลงมา
เอ
จัง
ละตันวึกวึกเบิ้งตันหามโกงเลยอะ
อ หุ่นหุ่น
โอ้ยเดี๋ยว
พอกินเตี้ย
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่ามา
ต้องนี้บอกกินเตี้ย
ไว้ยังไม่ทันยากอยู่
โทษตูดนะอย่าว่าตูดมาอย่า
เอาไหมเอาไหม
เออ
นั่นเจ้ายกคน
เอาไม่เอาตั้งไม้เลยจะตั้ง
ตั้งไหมเนี่ย
มาตูด
ไม้เลย
ตั้งไหมตั้งไหม
เอาอีกเอา
ตูดมาอีกกับแม่มาก็มากินบัดนี้
ยังว่ะ
กินเลยนะ
อ่า
กูจะไม่อยากนี่เหรอ
เออโอ้ย อย่าเหลี่ยมไหลาย
เอาถือสองว่ะ
เอ้ยเรื่องหลายสองกับสองมันนอก
ไปเขาฮัด
เออสองมันนอก เฮ้ย
ว้าอย่าไปบ้านวัวเสีย
เนี่ย
โอ้ ไม่ต้องพูดถึงความเร็ว
ไม่ต้องพูดถึงเลย
เฮ้ย
ไม่
เขาเฮ็ด
อย่าได้กินข้อเจ้าได้นี่
แม่นบ่
อ่า
เออ
แม่น
ไปนี่เลยเนาะ
อ่า
ไปได้ป่ะนี่
โดดไปกินน้ำมะว่างของเก้าเนี่ย
อ่า
เออไป
ไล่กินก่อน
กินมาทำไม
ไปไป
มันเขามากิน
เรากินพี่ก่อนเออถึงใจ
ฮ่าปื้ม
เอาเอาถึงใจละ
อ่า
ปื้มมาปื้ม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 
เพิ่มเอาเพิ่มเพิ่มอีกแล้วเพิ่มเพิ่มอีกแล้ว
ปื้ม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  ปื้มปื้มปื้ม
เอากินข้อเจ้าสองได้บ้าน
เอ อค่อยกิน
เออ
สองอ่ะ
ส
อ
เฮ้ยสองอยู่ไหนให้กินสองป่ะให้กินสองป่ะไปสองป่ะไปสองป่ะ
ปล่อยท้อง ปล่อยท้อง
ไปสองป่ะ
ไปสองเลย
ไปสองปึ๊บเป็นว่า
เออกินไป
ปึ๊บไป
เออมากเศรษฐีอะเห็นว่าเขามากเศรษฐีอ่ะ
ไอ้ยมาเศรษฐีก็เศรษฐีไปเถอะครับไปเถอะ
เออเออ เออเขามากเศรษฐีอ่ะ
มาเศรษฐีอ่ะ
ให้อีกตาหนึ่ง
ไปเศรษฐี
เออ
ไปเศรษฐี
เฮ้ยมาจับยักยักขาข่อยบ่นี่
เออ
เอ้ยบ่หาเขาบ่หาหรอกมาเศรษฐีอ่ะไปไปได้ทั้งนั้นปึ๊บ
เอา เอาแม่ เอาแม่อย่าสั่น
ปึ๊บ
กินหนึ่งโตว
กินอะไร
จักแล้ว
เอ้ย
เออบ่กินบ่กินเอาจุกอยู่นั่นแหละเอาเอาจุกอยู่นั่นแหละเอาจุกอยู่นั่นแหละ
ปืน เอา เอาเอา
อ่า
เอาเจ้าสิบอกว่า
อ๋อ อ่า
บอกเอออีกตาหนึ่งอ่ะ
ขามามาตาหนึ่ง
อ๋อ
มาอันหนึ่งคือเขาละ
มาตาหนึ่ง เราก็ปล่อยสองดิ
ว่าเพิ่นสิปล่อยซองดิ
ขามาพี่ละเออ
หาคนบอกบ่
บ่บ่หาคนบอกบ่หาคนบอกบ่หาคนบอก
อ่าอ่า อ่า
บ่หาคนบอกครับ
เอ
เราจะไปใช้บ่นี่
อสิย่างไทยตามมึงดูสิย่างไทย
เจ้าเจ้าแล้ว ยังสาย
เอา
ย่างไทย
ยอมแพ้ซะขาฮอต
ขาครับปะ
ขาฮอตจบแล้ว
โอ้
นี่เนาะเอาเลยบ่
เออ จบแล้วจบแล้ว
เอาเอาเชียร์เชียร์เจ้าด้วย
บ่จะเข้าฮอต
เออ
จะเข้าฮอตอยู่
โอ้ตาขึ้นเลย
มันที่จับนี่อยู่
เมื่อกี้อะ
เออ
แล้วสิเขา
แล้ว
เออ
ฮอตอยู่แล้ว
เก่ง
เออขอเชียร์เจ้าขอ
บ่เก่ง
จะเข้าฮอตอยู่แล้วเมื่อกี้อะ
เชียร์เจ้า ขอขอบ่เชียร์คนอื่น
เออไฟเสียเจ้าแล้วไปเลย
คนอื่นขอเชียร์อย่าตัวข่อย
บ่.